กลับท่านผู้ชมนะครับผมนะเราอยู่ช่อง KJ แล้วนั่นเองครับท่านผู้ชมนะอ่าก็นี่นี่ครับหลังจากที่ห่างหายไปนานกันสิบวันนั่นเองเนาะท่านผู้ชมนะอ่าซึ่งก็วันนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะผมได้แต่งตัวเพิ่มของตกแต่งให้มันเข้ากับวันวาเลนไทน์นั่นเองนะอ่าเนื่องจากมันใกล้วาเลนไทน์แล้วเนาะแล้วก็ไม่แน่ใจนะว่าตรุษจีนเนี่ยมันอีกกี่วันนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะแต่ผมก็แต่งวาเลนไทน์มาก่อนนะครับนะเพราะว่าวาเลนไทน์มันเป็นเหมือนสากลนั่นเองเนาะ อ่ะก็ประมาณนั้นแหละนะครับท่านผู้ชมนะอ่ามาเรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะซึ่งการเข้าเรื่องของเราในวันนี้เนี่ยอันดับแรกเลยนะครับต้องขออภัยก่อนนะครับนะที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยถามว่าทำไมช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ขอจอบตรงนี้เลยนะครับว่า ท่านผู้ชมเห็นโพสต์ที่ผมลงไปไหมครับใช่ครับโพสต์ในชุมชนนั่นแหละนั่นก็คือผมเนี่ยเพิ่งกลับมาจากไทยนั่นเองเนาะซึ่งหมายความว่าผมเนี่ยไปต่างประเทศมานั่นเองนะครับเลยไม่สามารถทำคลิปได้นั่นเองเนาะก็ขออภัยตรงนี้จริงๆนะครับท่านผู้ชมนะอ่า ก็แต่หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปไปเรื่อยๆอะไรนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะอ่าก็รอติดตามผล เอ่อรอติดตามผลงานผมรอต่อไปนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะอ่าก็อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนล่ะผมยังไม่ได้ไปไหนนะอ่าผมแค่หายไปไงแค่นิดหน่อยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะอ่า ก็เดี๋ยวเรามาสรุปอัปเดตกันดีกว่านะครับเผื่อใครที่ดูคลิปที่แล้วไม่เข้าใจนะว่า End Raid End Raid เนี่ย End Raid อะไรล่ะ End Raid เนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะ มันเป็นยังไงนั่นเองเนาะเดี๋ยวแป๊บนึง <coughs> โอ้ย <coughs> เรื่องนี้ไม่สบายอ่าก็ประมาณนั้นแหละนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาสรุปอัปเดตกันดีกว่านะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูนี่นะท่านผู้ชมเห็นทางด้านขวาไหมครับใช่ครับมันจะเป็น Discord นั่นเองเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับนะ อัปเดตของวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะอ่าวันที่ยี่สิบแปดเดือนมกราคมปีนี้นั่นเองเนาะซึ่งระบบที่เพิ่มมาเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับ Auto Skip Auto Skip เนี่ยซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูในเกมนั่นเองนะผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะครับนะ Auto Skip ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมรอคอยเป็นนานมากๆเลยนะท่านผู้ชมอันนี้ผมเชื่อนะครับนะว่าต้องมีคนรอคอยอันนี้เยอะมากแน่ๆนอนนะสำหรับระบบนี้เพราะเป็นระบบที่จำเป็นต่อเกมมากๆเลยเนาะอ่า พอมีระบบนี้เนี่ยจะทำให้เกมเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นนะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องกด skip ตลอดเวลานั่นเองเนาะอ่าก็ประมาณนี้ละกันนะครับนะมาส่วนอันส่วนอันต่อไปเนี่ยครับท่านผู้ชมนะก็คือตัวใหม่นั่นเองเนาะอ่าซึ่ง ตัวใหม่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะสามารถหาได้จากการสุ่มปกตินั่นเองเนาะซึ่งตัวนี้มีชื่อว่า Titan Camera ที วี อ่านี่เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่ดีครับท่านผู้ชมนะ Titan Camera ที วี ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยเนาะผมหมดไปครับผมหมดไปประมาณ สองหมื่น เองนะครับท่านผู้ชมนะอ่านี่ ก็นี่นะครับท่านผู้ชมนะหมดไปประมาณ สองหมื่น ใช่ท่านผู้ชมประมาณ สองหมื่น ประมาณนั้นเลยนะ สองหมื่น กว่าๆได้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน มันก็จะไม่ผิดนะครับท่านผู้ชมนะ อ่าก็ประมาณนี้แล้วครับในการในการท่านผู้ชมนะสำหรับ Titan Camera ที วี เนาะสำหรับตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปรีวิวทางหน้าของคลิปต่อไปนั่นเองนะครับคลิปนี้ผมจะยังไม่มารีวิวนั่นเองเนาะอ่า ก็เดี๋ยวรอนะครับนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้ไม่ก็วันอื่นๆนั่นเองเนาะ เนื่องจากผมเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเลยทำให้ต้องเคลียร์งานหลายๆอย่างด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ อ่า ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Titan Camera ที วี นะ ก็ดูเหมือนสิ่งที่เขาเขียนมานั่นก็คือการตี damage การตี damage แล้วล่ะ การตี damage แบบ เอ โอ อี แล้วก็ stun ทุกตัว stun ทุกตัวแบบ หนึ่งจุดห้า วินะครับนะท่านผู้ชมนะ อ่า ส่วนพี่ ที วี ออฟตัสของเราเนี่ย ถ้าจำไม่ผิด stun สี่วิไหม ดูก่อน อ่า ใช่ประมาณ สี่วินะครับท่านผู้ชมนะ พี่ ที วี ออฟตัสของเรา stun ประมาณ สี่ สามสี่ วิแหละ แต่ Titan Camera ที วี ของเราเนี่ย stun แค่ หนึ่งจุดห้า วินะ แต่บางทีมันอาจจะแบบทำ damage ด้วยได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ แบบทำ damage แบบแรงอะไรเงี้ย อ่า ก็ผมก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรารอดูกันคลิปต่อไปเนาะ อ่า เรามาสรุปอัปเดตกันต่อดีกว่านะครับนะ อัปเดตต่อไปเนี่ยนะครับ มีการปรับ balance ของตัวละครและด้วยนะกันนะครับท่านผู้ชมนะ ปรับ balance เนาะ อันดับแรกเลยนะครับนะ เป็นการเหมือนจะเป็นเพิ่ม damage สำหรับอัปเกรด Titan ที วี นั่นเองนะครับนะ อ่า เพิ่ม damage ให้มันแรงขึ้นนะ อ่า ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเกรด Titan ที วี นะ เหมือนเขาแค่จะเพิ่ม damage ให้มันแรงขึ้นเฉยๆนั่นเองเนาะ อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ อ่า ส่วนต่อไปเนี่ยนะครับนะ ที วี Snowman เนี่ย ดูเหมือนว่าจะถูก buff นั่นเองนะครับผมนะ ดูเหมือนว่าเวลาการโจมตีเนี่ยจะเหลือแค่ หนึ่งจุดห้า วินั่นเองเนาะ จะ stun ทุกตัวที่โจมตีแล้วก็จะตี หนึ่งจุดห้า วิด้วยนะ อ่า อุ้ยท่านผู้ชม ดูเหมือนว่า ที วี Snowman เนี่ยจะเป็นตัวที่โดน buff เยอะมากท่านผู้ชม อันนี้โดน buff เยอะมากเลยนะ แต่ก็อย่างที่ว่าแหละครับ มันคือตัวอีเวนต์นั่นเองเนาะ อ่า ก็ไม่แปลกอะไรเลยนะ ซึ่ง ที วี Scientist เนี่ยนะครับนะ อ่า มา เดี๋ยวเรามาอ่าน ที วี Scientist กันดีกว่านะครับ ดูเหมือนว่า ที วี Scientist เนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะ จะสามารถ spawn มาได้มากที่สุด ยี่สิบ ตัวนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ อ่า ก็ประมาณนี้เลยเนาะ ก็ผมไม่แน่ใจนะว่าแปลถูกหรือเปล่า ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ อ่า ดูเหมือนว่าถ้า แปลถ้า spawn มากกว่ามันก็ต้องรอเวลาประมาณนั้นน่ะ อ่า ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะ อ่า ท่านผู้ชมครับ ก็เมื่อกี้เกิดดูเหมือนว่าจะเกิดปัญหาทางด้านเทคนิคนิดหน่อยนั่นเองเนาะท่านผู้ชมนะ อ่า ก็มาครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันใหม่ดีกว่านั่นเองนะ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยเราจะสรุป ที วี Scientist ไปแล้วนั่นเองเนาะ อ่า ก็ประมาณนั้นแหละนะครับท่านผู้ชมนะ อืม ก็เพราะว่าดูเหมือนว่าพอเราแปลเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ย มันจะแปลว่า ที วี Scientist จะสามารถ spawn unit ได้พร้อมกันสูงสุดแค่ ยี่สิบ ตัวเท่านั้นนะครับนะ ถ้าณตอนนี้มี unit กำลังวิ่งไปอยู่เกิน ยี่สิบ ตัว จะรอให้ unit อ๋อ ถ้าสรุปง่ายๆก็คือ ถ้าสมมุติ map หนึ่งเนี่ยเราสามารถ spawn เราสามารถใช้ ที วี Scientist spawn ได้มากสุด ยี่สิบ ตัวนะครับนะ ถ้า มีตัวที่ถูก spawn ยี่สิบ ตัวแล้วเนี่ย ตัวที่ตัวอื่นเนี่ยมันจะไม่ถูก spawn นะครับนะ มันจะรอให้หายไปก่อนนั่นเองเนาะ จะรอให้ไอตัวที่ ที วี Scientist เนี่ย spawn เข้าบ้านไปนั่นเองเนาะ อ่า พอตัวที่ ที วี Scientist เนี่ย spawn เข้าบ้านไปปุ๊บ มันก็จะหายไปใช่ไหม ตัวต่อไปก็จะโผล่มาแทน อ่า ก็ประมาณนี้นะครับนะ อ่า เพื่อทำไม่ให้เกิดเกม bug นั่นเองเนาะท่านผู้ชมนะ เหมือนคลิปไททันที่ผมลงไปนั่นเองเนาะ อ่า ไม่งั้น bug แบบนั้นมีค้างแน่ท่านผู้ชมนะ อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ได้นั่นเองเนาะ อ่า มาเดี๋ยวเรามาดูรูปที่เขาส่งกันบ้างดีกว่านะครับนะ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ skip wave นั่นเองนะ auto skip นะ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ส่วนนี่ก็คือ skip wave ใช่ นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันบ้างดีกว่านะครับ จุด peak ของเราเลยนะ Titan Camera ที วี นี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะอุ้ยยังไม่ให้ดู damage ดีกว่า สำหรับคนที่แบบ อยากดูรูปเต็มๆเนี่ยก็เข้า Discord ของเกมได้นะครับนะแต่สำหรับคนที่ไม่อยากเข้า Discord ก็ลองติดตามคลิปของผมคลิปหน้านั่นเองเนาะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทางด้านของ Titan Camera ที วี Man กับอัปเดตอื่นๆนั่นเองเนาะอ่าแล้วก็สรุปประมาณนี้แล้วกันนะครับนะท่านผู้ชมแน่นอนนะครับว่าว่าผมจะไม่ได้มาพูดอย่างเดียวนั่นเองเนาะดูผมจะมาเล่นให้ดูด้วยใช่แล้ว ซึ่งเล่นในที่นี้ผมไม่ได้มาถึงจะแบบเล่นเกมลงด่านนะ ผมจะพามาทัวร์ map Endless Mode อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะอ่าใช่แล้ว เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเนื่องจากผมพูดไม่ได้ท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจนั่นเองนะอ่าบางคนอาจจะแบบอ่านไม่ได้อะไรเงี้ยอ่าก็ประมาณนั้นแหละนะครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชม เออ ผมจะพูดซ้ำทำไมเนี่ยช่วงนี้ลิ้นพันแล้วก็ลิ้นเป็นไรไม่รู้ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมนะอ่ามาเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะแปลเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย เอาเลยครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มาอยู่เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะอ่ะสิ่งแรกที่ท่านผู้ชมควรสังเกตนะครับนั่นก็คือ skip wave ด้านบนนะมุมซ้ายบนเนี่ยก็คือ skip wave นั่นเองนะท่านผู้ชมนะอ่าก็ นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับนะว่า skip wave เนี่ยตอนนี้มันยังเป็น off ใช่ไหมครับถ้าเราคลิกที่คำว่า on เข้าไปเนี่ยมันจะกลายเป็นสีเขียวนะครับนะอ่าแบบนี้ก็คือเป็นการเปิด auto skip ไปที่เรียบร้อยแล้วนะอ่าง่ายใช่ไหมล่ะก็ประมาณนั้นแหละนะครับนะส่วนตอนนี้ setting ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะแล้วก็ map ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะ Crystal Lab นั่นเองนะถ้าจำไม่ผิดนะครับนะอ่าก็ประมาณนี้เลยเนาะอืมหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะเราก็มาดูที่ reward กันบ้างนะครับเลเวลต่างๆเราก็จะได้ของต่างๆกันไปนั่นเองนะส่วนเลเวลร้อยเลเวลหนึ่งร้อยก็จะได้เป็นทางด้านของ ที วี Scientist นั่นเองเนาะซึ่งถ้าท่านผู้ชมอยากได้ ที วี Scientist เนี่ยนะครับนะเดี๋ยวผมจะมาสอนผ่านสูตรแบบโซโล่ให้ถึงเวลหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะอ่า แต่ว่ามันยากนะท่านผู้ชมทำไปเล่นไปเออก็ถือว่าต้องรอดูกันไปนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะอ่าก็เดี๋ยวเราจะสรุปประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะอ่าก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเป็นการสรุปสั้นๆนั่นเองเนาะในคลิปเหมือนให้รู้ด้วยว่าผมยังไม่ได้หายไปไหนนั่นเองนะแล้วคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวละครทางด้านของ ที วี Scientist กับ ที วี Titan Cameraman นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ